ในญัตติที่เพื่อนสมาชิกเสนอ ทั้งสองญัตตินะครับ ให้วินิจฉัยเรื่องหน้าที่และอำนาจของรัฐสภาเรา ว่ามีหน้าที่อำนาจในการที่จะพิจารณาร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมที่เพิ่มหมวดการจัดทำรัฐธรรมนูญ ฉบับใหม่ ได้หรือไม่ ท่านประธานครับ ผมเองสนับสนุนญัตตินี้ ขอให้สภามีมติส่งไปที่ศาลรัฐธรรมนูญ ด้วยเหตุผลสำคัญอยู่หลายประการครับ ท่านประธานครับประการแรกสุดเนี่ย ที่เป็นเหตุผลสำคัญนะครับที่ผมอยากจะกราบเรียนท่านประธานผ่านไปยังท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติในรัฐสภาแห่งนี้ ถ้าเรามีความประสงค์ที่จะแก้ไขรัฐธรรมนูญให้สำเร็จนะครับ วิธีการนี้คือวิธีการที่จะเข้าสู่เป้าหมาย เพราะอะไรครับ สภาผู้แทนราษฎรหรือรัฐสภาสมัยประชุมที่25สมัยที่25ที่ผ่านมา เราเคยมีความพยายามมากครับในการจะแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญ เพื่อนสมาชิกได้พูดไปแล้วนะครับ แก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา256เพิ่มหมวด 15/1 จัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ด้วย ผ่านวาระ2จนถึงวาระ3ครับ นั่นเราก็ทำมาแล้วครับสุดท้ายก็ ถูก ตีความ ตามคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญของเสียงข้างมากในสภาแห่งนี้นะครับ โหวตคว่ำในวาระที่3ไปอันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นมาในอดีต เราพยายามมาตลอดครับ ยื่นเป็นรายมาตราเราก็ทำ แต่ไม่เคยผ่านครับ มีผ่านอยู่ กรณีเดียวครับเรื่อง บัตรเลือกตั้ง นอกนั้นไม่เคยผ่านครับท่านประธานครับ เราต้องยอมรับว่า ระบบรัฐสภาเราเป็นระบบเสียงข้างมากเราเคารพเสียงข้างมากครับเราเป็นเสียงข้างน้อย เราเองก็มีสิทธิ์ที่จะตรวจสอบทักท้วง เสียงข้างมากเป็นไปอย่างไรเราต้องเคารพครับเช่นกันครับในสมัยนี้เนี่ยเสียงข้างมากจะมีข้อวินิจฉัยมีดุลพินิจอย่างไรเนี่ยเราก็ต้องเคารพ ซึ่งเหตุการณ์ต่างจากสมัยที่25แน่นอนครับ ท่านประธานครับ เมื่อเราต้องการทำให้สำเร็จเนี่ย ถ้าเรายังไม่ดำเนินการให้ทุกฝ่าย ได้มีความเห็นร่วมที่ตรงกันนะครับ ตามบทบัญญัติรัฐธรรมนูญมาตรา256ไม่มีทางแก้รัฐธรรมนูญได้ เพราะ กลไกที่เขียนในรัฐธรรมนูญมาตรา256เป็นกลไกที่ทำให้แก้รัฐธรรมนูญไม่ได้เลย อย่าว่าจะทำฉบับใหม่นะครับแก้ไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นความจำเป็นยิ่งที่เราต้องหา สิ่งที่ทุกคนมี ความเห็นร่วมกันต้องดำเนินการครับโดยเฉพาะเรื่องของข้อกฎหมายข้อกังวลของเพื่อนสมาชิกที่เขามีความเห็นไปอีกมุมหนึ่ง โดยเฉพาะการ ใช้หน้าที่และอำนาจของเราเองในการแก้ไขรัฐธรรมนูญโดย ไม่ทำประชามติก่อน ตามคำวินิจฉัยรัฐธรรมนูญที่เขาตีความอย่างนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เป็นเหตุผลแรกเลยครับถ้าเราต้องการที่จะต้องทำให้สำเร็จเราต้องส่งให้ศาลวินิจฉัย ท่านประธานที่เคารพครับ หลายท่านเป็นห่วงกังวลว่าศาลจะไม่รับหรือรับไม่รับ ผมกราบเรียนท่านประธานครับ ผมถามท่านประธานว่าขณะนี้มันมีปัญหาไหม มันมีปัญหาในหน้าที่และอำนาจของเราหรือไม่ในการแก้ไขรัฐธรรมนูญเพิ่มเติม ต้องตอบว่ามีครับสมาชิกเมื่อสักครู่ก็พูดว่าเขาไม่เห็นด้วยกับการทำ2 ครั้ง เขาเห็นด้วยต้องทำ3 ครั้ง เพราะฉะนั้นเขาเลยบอกว่าไม่มีหน้าที่และอำนาจถ้าไม่ทำประชามติมาก่อนแต่ผมเองพรรคเพื่อไทยที่ยื่นยติที่นำโดยท่านวิสุทธิ์ชัยนรุณเนี่ยนะครับ แก้ไขเพิ่มเติมมาตรา256เพิ่มเติมหมวด 15/1 เนี่ยเราเห็นว่าเรามีหน้าที่และอำนาจครับ และสามารถทำรัฐธรรมนูญทำประชามติแค่2 ครั้ง ตามเพื่อนสมาชิกส่วนใหญ่ที่เห็นเหมือนเราแต่ มีเพื่อนสมาชิกส่วนหนึ่งเขาไม่เห็นอย่างนั้นนี่ปัญหาเกิดขึ้นครับ ถ้าปัญหาเกิดขึ้นอย่างนี้เนี่ยต่อให้สมัยประชุมนี้หรือสมัยประชุมต่อไปหรือ สภาชุดนี้นะครับชุดที่26เนี่ย ไปถึงปี70ก็แก้รัฐธรรมนูญไม่ได้ท่านประธานครับไม่มีทางครับแล้วเราจะดำเนินการไปทำไม ถ้าพรรคเพื่อไทยเองถ้าผมเองไม่เห็นแต่โอกาสความสำเร็จไม่หาความร่วมมือแล้วเนี่ย เราเข้าสู่การพิจารณาร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมตกครับตั้งแต่วาระแรกครับ ยื่นใหม่ก็ตกใหม่ยื่นใหม่ก็ตกใหม่ครับเพราะเจตจำนงของเพื่อนสมาชิกส่วนหนึ่งเขาไม่ต้องการแก้ ถ้าเขายังมีความมั่นใจว่าสถานะสภาพเขาขนาดนี้เขาเป็นสมาชิกอยู่ถ้าเกิดเขายื่นแก้เขาถูกฟ้อง แล้วสมาชิกภาพเขาสิ้นสุดไปเนี่ยใครรับผิดชอบ ท่านประธานครับเราต้องมาแสวงหาความร่วมมือร่วมกัน ท่านประธานครับ เราเองต้องเคารพความเชื่อของสมาชิกแห่งนี้ที่เขามีความเห็นต่างเรา เราประณามเขาไม่ได้หรอกครับ และวิธีการพิจารณาคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญเองเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ทุกคนก็มีสิทธิ์ที่จะตีความเนื่องจาก คำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญเองเนี่ยเป็นลายลักษณ์อักษรที่เขียน ทำให้คนที่มีลักษณะต้องการตีความที่จะปกป้องศาลมันต้องตีความไปอย่างนั้นจริงๆ ผมไม่เถียงเขาเลยครับ ท่านประธานครับผมขออนุญาตนิดเดียวครับ ศาลรัฐธรรมนูญเขียนว่าการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ด้วยวิธีการร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมให้มีหมวด 15/1 ว่าโดยการจัดรัฐธรรมนูญฉบับใหม่สังเกตครับเขียนอย่างนี้เนี่ยทำให้เข้าใจได้ว่าการเริ่มแก้รัฐธรรมนูญในเติมหมวด 15/1 เป็นการเริ่มทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ เพราะฉะนั้นคำว่าก่อนทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เขาเลยบอกก่อนยื่นร่างแก้ไข แต่ผมเองไม่ได้ตีความอย่างนั้นครับ เพราะอะไรครับ เพราะผมเป็นสมาชิกรัฐสภาผมไม่ได้ตีความส่วนบุคคล ผมเอาคำของท่านประธานมนอมาใช้เลยครับ ผมเป็นสมาชิกรัฐสภาผมตีความว่าหากรัฐสภาต้องการครับ มันจึงเป็นจุดเริ่ม ที่จะทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่อะไรคือรัฐสภาต้องการก็คือ การที่สภามีมติให้แก้ไขเพิ่มเติมในวาระที่3นั่นแหละครับนั่นคือรัฐสภาต้องการ ครบองค์ประกอบเริ่มนับหนึ่งใหม่ได้เลย และที่สำคัญครับการแก้ไขรัฐธรรมนูญเองต้องทำประชามติอยู่แล้วตามวงเล็บ8ครับ ตามวงเล็บ8มันก็เลยเป็นเหตุให้สามารถถามประชามติ2คำถามไปพร้อมกันได้เลยเห็นด้วยกับการแก้ไขเพิ่มเติมเห็นด้วยกับการจัดทำฉบับใหม่ ท่านประธานครับอันนี้คือสิ่งที่เราเห็น แต่เราจะเอาความเห็นของเราเองบอกว่าตรงนี้ถูกมันไม่ได้ครับท่านประธานเมื่อมีความเห็นต่าง คนที่มีอำนาจตัดสินความเห็นต่างตรงนี้ต้องทำหน้าที่ครับ จริงๆเราไม่อยากให้เขาทำหรอกครับ แต่มันจำเป็นเพื่อจะได้แก้ไขรัฐธรรมนูญที่เราต้องการให้มีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ได้ ท่านประธานที่เคารพครับ รัฐสภาเราพยายามทำหน้าที่อย่างเต็มที่ เราเองมุ่งหวังจะให้ได้รัฐธรรมนูญฉบับใหม่จริงๆเราเอง กลับถูกกล่าวหาจากเพื่อนสมาชิกว่ายื้อเตะทวงไม่ต้องการแก้จริงท่านประธานครับผมกราบเรียนพระนามด้วยความเคารพว่า ถ้าเราดื้อส่งร่างรัฐธรรมนูญ สู่การพิจารณาในวาระที่1ตก ด้วยเสียงสมาชิกแค่67เสียงก็ไม่ได้แล้วนะครับตกครับ ท่านต้องรอยื่นใหม่ในสมัยประชุมต่อไป กับการที่เราทำโดยละมุนละม่อมให้ศาลเขาวินิจฉัยถ้าผลการวินิจฉัยเป็นประโยชน์ครับเราก็เริ่มทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่จบในปีได้ครับ อะไรจะเสียเวลากว่ากันอะไรจะยื้อกว่ากันครับการที่ยื่นแล้วใช้สภาแห่งนี้มาพูดบอกว่าเพื่อประชาชนเพื่อประชาชนเพื่อประชาชน ได้ครับได้กระแสได้คะแนนครับแต่ไม่ได้รัฐธรรมนูญฮะ เราจะเอาอะไรท่านประธานครับ ความเห็นผมถ้าเราต้องการรัฐธรรมนูญเราต้องเอารัฐธรรมนูญครับ ผมยอมรับครับว่าการเมืองยุคนี้เป็นการเมืองกระแส แต่การสร้างกระแสที่ไม่จริงเนี่ย มันเป็นการทำร้ายพี่น้องประชาชนโดยที่เขาไม่รู้ตัวฮะ ทางเศรษฐศาสตร์บอกทฤษฎีต้มกบครับ แต่ทางการเมืองทางรัฐธรรมนูญเนี่ยผมไม่รู้ว่าต้มอะไรนะฮะแต่ต้มประชาชนแน่นอน ท่านประธานที่เคารพนี่คือสิ่งที่เราจำเป็นครับที่เราจะต้องช่วยกัน หาความร่วมมือ เพราะ256เขาบอกว่าถ้าทุกฝ่ายเห็นชอบจึงจะแก้ไขรัฐธรรมนูญได้ ขอร้องกับเรียนท่านประธานด้วยความเคารพครับเราลดทิฐิครับเราหันหน้าเข้าหากันมาช่วยกันส่งให้ศาลไปแม้ศาลจะรับหรือไม่รับอย่างไรเนี่ยเราก็มีข้อวินิจฉัยของสมาชิกเราที่จะมีส่วนร่วมในการแก้รัฐธรรมนูญลดข้อกังวลลดความเดือดร้อนของเพื่อนสมาชิกที่เขาเป็นกังวลในการทำหน้าที่ สภาแห่งนี้ทุกคนมาจากประชาชนครับ แต่ทำอย่างไร คำว่าประชาชนตรงนี้มันจะเป็นประชาชนที่แท้จริง ขอบเรียนประธานด้วยความเคารพผมเห็นด้วย กับการที่พวกเราจะลงมติส่งให้ศาลวินิจฉัยเรื่องหน้าที่และอำนาจของ รัฐสภาของเราในเรื่องนี้ครับกราบขอบพระคุณท่านประธานครับ